สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าวนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารการอัปเดตของทางสโมสรอาร์เซนอล ก็จบลงไปแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ที่สโมสรอาร์เซนอลนะครับทำได้เพียงแค่รองแชมป์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแต่ก็ยังสร้างผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับในการเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็นับว่าเป็นฤดูกาลที่ไม่ถือว่าล้มเหลวสำหรับสาวกอาร์เซนอลนะครับเราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับในฤดูกาลหน้านี้นะครับอาร์เซนอลจะยังคงรักษามาตรฐานในการเบียดลุ้นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและสามารถเข้าไปในรอบลึกๆในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับตลาดหน้าที่จะมาถึงนี้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับว่าสามารถเสริมทัพได้ดีขนาดไหน ภายใต้การนำทัพของผู้อำนวยการคนใหม่อย่างอันเดียเบอร์ตา โดยในวันนี้นะครับ NewsCorner จะมาสรุปถึงห้านักเตะที่มีโอกาสจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับสโมสรอาร์เซนอลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยนักเตะรายแรกนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรอาร์เซนอลจะเป็นสตาร์ชาวบราซิลนะครับวัย ยี่สิบสี่ ปีของสโมสรเรอัลมาดริดอย่างโรดิโก โดยมีข่าวเชื่อมโยงว่าสตาร์นะครับชาวบราซิลรายนี้นะครับต้องการออกจากเรอัลมาดริดในช่วงตลาดซัมเมอร์ แต่ทางสโมสรอาร์เซนอลเองก็ให้ความสนใจในการดึงตัวสตาร์นะครับวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้นะครับเข้ามาเสริมทัพ โดยมีการเปิดเผยจากสื่อว่าทางสโมสรอาร์เซนอลได้มีการติดต่อนะครับเบื้องต้นกับทางสโมสรเรอัลมาดริดและก็เอเย่นต์ของนักเตะ แต่น่าจะติดในส่วนของปัญหานะครับในส่วนของค่าตัวและก็ค่าเหนื่อยของนักเตะที่น่าจะมี ค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างจะสูงนะครับโดยปัจจุบันนะครับโรดิโก้รับค่าเหนื่อยกับทางเรอัลมาดริดอยู่ที่สัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าย้ายมาอยู่กับทางสโมสรอาร์เซนอลนักเตะอาจจะต้อง มีการปรับเพิ่มนะครับในส่วนของเพดานค่าเหนื่อย อาจจะอยู่ในระดับ สองแสน นะครับ ห้าหมื่น ปอนด์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่เทียบเท่ากับกัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดการ์ด และนี่เองนะครับอาจจะเป็นสาเหตุใหญ่ที่ให้ดีลของทางโรดิโก้กับทางสโมสรอาร์เซนอลน่าจะเกิดขึ้นยากนะครับเพราะไม่เพียงแค่ในส่วนของค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างจะสูงแล้วนะครับค่าตัวของนักเตะที่ทางเรอัลมาดริดนะครับน่าจะปล่อยก็น่าจะมีในส่วนของค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ นะครับถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับซึ่งก็เป็นค่าตัวของนักเตะที่ค่อนข้างจะมหาศาลดีลของโรดิโก้กับทาง สโมสรอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าจะเกิดขึ้นได้ยากดีลต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะนะครับทีมชาติสเปนนะครับอย่าง นิโก้วิลเลียมของสโมสรนะครับแอตเลติกบิลเบาที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรอาร์เซนอลในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับและก็ช่วงตลาดมกราคมก็มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้ โดยทางนิโก้วิลเลียมนะครับมีการเปิดเผยว่านักเตะจะย้ายออกจากสโมสรแอตเลติกบิลเบาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ และปลายทางของนักเตะนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงว่านักเตะมีข่าวก็จะเป็นสโมสรเรอัลมาดริดนะครับเนื่องจากโรดิโก้นะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าต้องการย้ายออกจากสโมสรแต่ถ้าเกิดว่าโรดิโก้นะครับย้ายออกจากสโมสรจริงนะครับทางนิโก้วิลเลียมก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวตายตัวแทนที่ทางเรอัลมาดริดนะครับต้องการ ดึงตัวเข้าไปเสริมทัพ ซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับทางอาร์เซนอลนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้นะในดีลของนิโก้วิลเลียมกับทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับตัวแปรหลักก็น่าจะเป็นในส่วนของเรอัลมาดริดนะครับถ้าเกิดว่า เรอัลมาดริดนะครับยังคงรั้งตัวของโรดริโก้ได้นะครับดีลของนิโก้วิลเลียมก็น่าจะอาจจะมีโอกาสนะครับในการย้ายจากสโมสรนะครับแอตเลติกบิลเบามาอยู่กับทางสโมสรอาร์เซนอล โดยมีการคาดการณ์นะครับว่าค่าตัวของทางนิโก้วิลเลียมนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณนะครับหกสิบถึงหกสิบห้า ล้านปอนด์แต่ก็น่าจะติดในส่วนของค่าเหนื่อยของนักเตะนะครับที่มีปัจจุบันก็รับค่าเหนื่อยกับทาง แอตเลติกบิลเบาอยู่ที่สัปดาห์ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์นะครับถ้าเกิดย้ายจากสโมสรแอตเลติกบิลเบามาอยู่กับ อาร์เซนอลนะครับอาจจะต้องมีการขยับค่าเหนื่อยนะครับซึ่งอาจจะมีค่าเหนื่อยที่ทะลุในระดับ สองแสน นะครับถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ดีลของทาง นิโก้วิลเลียมกับทางสโมสรอาร์เซนอลน่าจะติดในส่วนของที่ค่าเหนื่อยของนักเตะอีกรายหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นปัญหาสำคัญที่อาร์เซนอลอาจจะต้องแบกรับภาระค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างจะมหาศาลสำหรับนักเตะรายนี้นะครับถ้าเกิดว่าย้ายมาอยู่กับทางสโมสรอาร์เซนอล โดยภาพรวมแล้วนะครับดีลของนิโก้วิลเลียมกับทางสโมสรอาร์เซนอลก็น่าจะเป็นอีกดีลที่น่าจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับเพราะว่าตำแหน่งสำคัญที่อาร์เซนอลจะต้องเสริมทัพด่วนน่าจะเป็นในส่วนของกองหน้าตัวเป้ามากกว่า ดีลต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของดีลของนักเตะนะครับที่มีในส่วนของเป้าหมายของสโมสรอาร์เซนอลค่อนข้างจะชัดเจนในก่อนหน้านี้นะครับอย่างมาร์ตินนะครับซูบาเมนดี้นะครับนักเตะวัย ยี่สิบหก ปีนะครับทีมชาติสเปนของสโมสรเรอัลโซเซดัด โดยก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่าทางต้นสังกัดของนักเตะกับทางสโมสรอาร์เซนอลได้มีการตกลง เงื่อนไขเบื้องต้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของค่าฉีกสัญญาที่อยู่ประมาณ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ แต่ดีลดังกล่าวนะครับก็ยังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนในขั้นตอนสุดท้ายนะครับและอาจจะเป็นในส่วนของการที่ทางสโมสรอาร์เซนอลเองนะครับก็ยังคงลังเลอยู่ในดีลของโทมัสปาเตว่าจะทำการเกลี้ยกล่อมนักเตะให้เซ็นสัญญาอยู่ต่อกับทางสโมสรอาร์เซนอลได้หรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วนะครับโทมัสปาเตกับทางสโมสรอาร์เซนอลไม่สามารถตกลงในส่วนของการยืดสัญญากันได้ดีลของทางมาร์ตินซูบาเมนดี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งดีลนะครับที่ทางสโมสรอาร์เซนอลจะต้องรีบในการเซ็นสัญญานักเตะรายนี้นะครับเนื่องจากว่าแผงกองกลางนะครับจะต้องขาดหายไปในส่วนของโจจินโญ่และก็ทางโทมัสปาเตน่าจะเป็นดีลที่สำคัญของอาร์เซนอลอีกหนึ่งดีลนะครับในการเสริมเข้ามาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของดีลของนักเตะฟอร์มแรงนะครับอย่างวิกเตอร์โยเคเรสนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับหลายสโมสร โดยนักเตะนะครับแสดงท่าทีชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเมื่อจบฤดูกาลนี้นะครับและก็ปลายทางสุดท้ายของนักเตะนะครับมีความเป็นไปได้นะครับที่จะย้ายกลับมาค้าแข้งอีกครั้งหนึ่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยมีสโมสรนะครับที่ให้ความสนใจอย่างจริงจังนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีเจ้านายเก่าอย่างอโมรินนะครับและก็สโมสรอาร์เซนอลนะครับที่มี เป้าหมายสำคัญนะครับในการเสริมศูนย์หน้าตัวเป้าเพื่อมาแก้ปัญหานะครับในส่วนของการทำประตูและกลับไปลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าโดยทางสื่อนะครับมีการเปิดเผยว่าทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับต้นสังกัดของนักเตะยินยอมจะปล่อยตัวนักเตะรายนี้นะครับด้วยค่าตัวเพียงแค่หกสิบล้านปอนด์เท่านั้นนะครับก็นับว่าเป็นค่าตัวที่ไม่ได้ถือว่าสูงมากนักนะครับสำหรับนักเตะที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นะครับที่ลงสนามทั้งสิ้นให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนไป ห้าสิบสอง นัดนะครับทำได้ถึง ห้าสิบสี่ ประตูกับ สิบหก แอสซิสต์และยังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเมื่อลงสนามไป แปด นัดทำได้ถึง หก ประตู นับว่าเป็นนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับที่เป็นเป้าหมายแรกๆของทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับในการดึงเข้ามาเสริมทัพและในดีลของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับน่าจะมีปัจจัยสำคัญนะครับที่จะให้ดีลนี้นะครับสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็น่าจะเป็น ผลพวงครับที่ทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับมีเป้าหมายอันดับหนึ่งอยู่ที่เบนจามินเซสโกถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะปิดดีลหรือแม้แต่การที่ตกลงในส่วนของค่าตัวกับทางต้นสังกัดของนักเตะได้นะครับดีลที่จะเป็นดีลต่อมานะครับที่อาร์เซนอลจะเร่งเครื่องเต็มที่ก็น่าจะเป็นในส่วนของวิกเตอร์โยเคเรสรายนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นดีลอันดับหนึ่งที่ทางสโมสรอาร์เซนอลโดยการนำของอันเดรียเบอร์ต้านะครับในการดึงเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับจะเป็นนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทีมชาติสโลวาเนียนะครับของสโมสรอาร์เบเลซิกอย่างเบนจามินเซสโก โดยมีการเปิดเผยนะครับว่าทางผู้อำนวยการกีฬาอย่างอันเดียนะครับเบอร์ต้าได้พูดคุยกับผู้อำนวยการกีฬาของทางอาร์เบเลซิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวนักเตะรายนี้นะครับก็ถือว่าเป็นในส่วนของท่าทีอย่างจริงจังนะครับว่า ดีลอันดับหนึ่งในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับจะเป็นในส่วนของเบนจามินเซสโกรายนี้นะครับโดยมีการเปิดเผยว่าทางอาร์เบเลซิกนะครับพร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้นะครับในส่วนของสนนราคาอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้านะครับถึง หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ในค่าเหนื่อยของนักเตะรายนี้เองนะครับก็จะมีค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างจะไม่สูงมากนักน่าจะอยู่ในเรท หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ถึง สองแสน ปอนด์เท่านั้นนะครับก็อยู่ในเรทที่ทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับพร้อมที่จะประเคนให้กับนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ โดยฟอร์มการเล่นของเบนจามินเซสโกนะครับในการนี้ลงสนามให้กับทางอาร์เบเลซิกไปทั้งสิ้นนะครับ สี่สิบห้า นัดทำได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูกับ หก แอสซิสต์ ก็นับว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจของนักเตะวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับรายนี้ที่สามารถสร้างผลงานได้ค่อนข้างจะน่า พอใจนะครับถึงแม้ว่าจะไม่สามารถช่วยต้นสังกัดนะครับในการคว้าตั๋วในการลงเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในการนี้ได้ก็ตาม และนี่เองจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ทางอาร์เบเลซิกนะครับจำใจต้องปล่อยตัวนักเตะบางรายออกจากสโมสรนะครับเพื่อพยุงในส่วนของฐานะการเงินของสโมสรโดยทางสื่อนะครับมองว่านะครับการที่อาร์เบเลซิกนะครับไม่ได้ตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้ การปล่อยตัวเบนจามินเซสโก้นะครับค่อนข้างจะมีโอกาสสูงนะครับสำหรับสโมสรอาร์เซนอลและก็สโมสรใดก็ตามนะครับที่พร้อมจะยื่นข้อเสนอในระดับ หกสิบห้านะครับถึงหกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ก็นับว่านะครับในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดีลที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วก็มีความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับจะเป็นนักเตะอย่างเบนจามินเซสโก้นะครับของทางสโมสรอาร์เบซิ สุดท้ายนี้เราก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าทั้งห้าดีลที่เอ่ยขึ้นมาข้างต้นนี้นะครับจะมีดีลใดบ้างนะครับสุดท้ายที่สุดแล้วจะสามารถประสบความสำเร็จนะครับในการโอนย้ายมาเป็นนักเตะกับสโมสรอาร์เซนอลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารนะครับสรุปการโอนย้ายของทางสโมสรอาร์เซนอลณวันนี้นะครับรบกวนทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ